ตัวเร็ว ยาวเร็วแหละช่วงนี้ เจ้านินจา สมาชิกใหม่ กินข้าวเยอะวันนี้กินปลาหมดห้าตัว อุ้ย จริงเหรอ ห้าตัวเลยเหรอลูก <laughs> กินเสร็จก็มาแต่งตัวรอ คิดว่าไม่ได้เอามาเลยไม่ได้เอาตำแยแมวมาให้เลย วันหลังนะลูกนะ ชึบ ใบหวยอีกแล้วห้าศูนย์ ให้ห้าศูนย์นี่ละ มันออกไปแล้วสิลูกเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวชิจับได้ เงี้ยว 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 อ่ะจับหน่อยจิ อ่ะแล้วจับหน่อยจิแล้ว อุ้ยจับได้แล้วเว้ย จับได้แล้ว อืม ปะแลบปะแลบ ปุ๊บ จับได้แล้วเว้ยอาจารย์ชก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  ชกชก เฮ้ย ชกชกชกอ่ะอ่ะ ไหนเป็นเพื่อนกัน เฮ้ยเล่นไอ้เจ้าหลอด <laughs> หลอดหายไปไหนวะ โอเคโอเค สมาชิกใหม่พนักงานต้อนรับ